สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าวัดบ้านปราสาทยืงนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะพอดีเขาบอกว่าที่นี่เพิ่งนำตะเคียนขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่ออารอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามหานะครับว่าเขามีอะไรที่นี่เด็ดบ้างครับเดี๋ยวเข้าไปกันนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดปราสาทเยินเหนือนะครับที่อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเพราะว่าที่นี่เพิ่งขึ้นตะเคียนเมื่อวันที่ 14 นะครับ 14 ของเดือนอาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันที่บวงสรวงเป็นวันที่ 29 นะครับเป็นวันที่ 29 แล้วก็หวยออกด้วยนะครับ เป็นตัวเลข 29 ด้วยเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ แล้วก็จะมาสอบถามถึงด้านที่นี่จะมีการบวงสรวงอะไรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะได้มาติดตามของวันต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูตะเคียนข้างในนะครับ ต้นตะเคียนข้างในว่าจะมีจะมีตัวเลขที่จะมาฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับกับวันนี้นะครับไปไปกันครับ
อ๋อ
ครับก็เลยมาเพิ่งมา
เคยมัวเตี๋ย
ด้วยบันโมติแบบ
จอถ้าที่เคยมัว
อืม คือโม่คือเจียบันไอทราบข่าวจากเขามัดเลย
ให้
อ๋อ
รถโมมือแบบ
โอ้ยเกมมาสมพรหลวงพ่อไม่ว่าที่ไหนก็มาสมขอพรหลวงพ่อทุกสารทิศเลยนะ
นู้นมาจากเกาะสมุยก็มาครับ
อืม มา มาที่นี่นะ
มาที่นี่มาบูชาแหวนมั่งอะไรรูปหล่อมั่งรูปเหมือนแกมั่งอืม
อืม ครับ
นะฮะ
เห็นทุกคนแล้ว
ห้าสามวันแรก
เออ วันแรก
วันแรกเลย
ไม่ครับ
เออในที่มันออกห้าสามอ่ะ
เพราะว่าผมโทรศัพท์ผมเสียมาฟื้น
ครับ
อ่า
คืนอยู่เมื่อตะวันตอนเย็น
ที่ออกห้าสามแล้วทีนี้เขาถามหลวงพ่อ
ก็เลยไม่ได้ติดต่อกัน
เออวันที่เท่าไหร่หลวงพ่อจะบวงสรวงหลวงพ่อว่ายี่สิบเก้า
อ๋อ
ออกเก้าสอง
เออหลวง เออ มันออกเก้าสอง
ออกเก้าสอง
จะบวงสรวงยี่สิบเก้าแต่ก็เลย
ในบ้านว่าไงเงียบ
เออ แต่คนเขาฉลาดเขาก็มาเห็น
วันที่ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเก้าเขากลับเลยนะเออหลวงพ่อให้แล้ว
เก้าค่ำเก้านาฬิกา
เออ
อืม
หลวงพ่อให้เรากลับแล้ว
เก้าเก้าค่ำ
เออเขาก็ได้
ไหน
เก้านาฬิกา
อืม
เก้าโมง
ไม่มีใครว่างเหรอ
แล้วงวดนี้เห็นตัวเลขอะไรยังครับ
ถ้าสองคนก็ป๋าเขาก็ไม่เล่นเขา
ยัง
บางคนเขาก็ว่าห้า
กลัวแล้ว
เมื่อ
เก้า
บางคนว่าห้าเก้า
บางคนเขาก็ว่าแปดสี่
เขากลัวป๋าแล้วตอนนี้
เดี๋ยวถามอ่าว่าไงนะ
เอาจริงๆ
บางคนเขาก็ว่าห้าเก้าบางคนเขาก็ว่าแปดสี่ครับ
ที่ป๋าเขากลัวนั้นเขาก็พร้อมนะพี่เนาะ
อ๋อบางคนก็ว่าห้าเก้าบางคนก็ว่าแปดสี่
ครับ
เออแต่เมื่อกี้เห็นพี่ทางนู้นเขาได้เลขอะไรพี่
เจอไปสองเที่ยวเลยยอมแล้ว
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้ชุดมาใหม่ๆเลยใช่ไหม
อ่า ให้ดูหน่อยสิ
ตรงอยู่ตรงราชบัณ
ใช่ใช่
เลขหนึ่งสาม
เพิ่งซื้อมาก็มีชุดไทย
อันนี้ อันนี้จากซื้อที่พอดีได้ยินหลวงพ่อพูดบอก
ใช่พอดีพอดีมาซื้อ
ครับ
อ๋อหลวงพ่อหลุดปากมาเอ่อวันที่สิบสาม
ครับ
ก็เลยพากันจัดลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ใช่
ครับผม
ก็ที่แล้วหลวงพ่อพูดว่าไอ้
เอ่องวดที่แล้วก็หลวงพ่อพูดวันที่อะไรนะ
สิบ ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าก็ก็ถูก
ยี่สิบเก้า
บวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้าไง
โอ้บวงสรวงที่ยี่สิบเก้า
เก้าโมง
เก้าโมง
เดือนเก้า
เดือนเก้า
ครับ
อืมอันนี้เราอยู่ที่วัดประจำไหม
ประจำครับ
ประจำเลยมาก็เจอเราใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็มีแผงลอตเตอรี่ด้วยนะครับสองแผงนะนะครับที่นี่ ที่วัดอะไรนะ
วัดปราสาทเยอครับ
วัดปราสาทเยินเหนือ
ปราสาทเยอเหนือครับ ครับผม
วัดปราสาทเยินเหนือ
ครับผม
เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในต้นตะเคียน ก่อนอื่นต้องมาจุดธูปตรงนี้ จุดธูปตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเวลามาถึงก็ต้องมาจุดธูปบอกกล่าวท่านนะครับที่นี่ที่ต้นตะเคียนนะเอ๊ะรู้สึกว่ารู้สึกว่ามีชุดไทยมาหลายชุดแล้วเนี่ย มาถวายหลายชุดแล้วนะครับไอชุดไทยนี่เขาเขาถูกแล้วเขาเอามาถวายยังไง
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าเขาซื้อมานี่ก่อน
ไม่ไม่ไม่
ก็คือเขาถูกวันที่นั้นก็มาเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้ก็ถือว่าใหม่ ๆ ก็มีคนมาถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับอ่าไหว้ก่อนนะเราขอท่านก่อนนะครับ เราขอท่านเพื่อที่จะขอโชคขอลาภกับท่านนะครับ ชื่อเจิด เจิดนี่อยู่ติดที่นี่ประจำใช่ไหม
ครับผม
แล้วเจิดนี่งวดก่อนถูกหวยไหม
ไม่มีเลย
เออไม่มีเลย
ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจะซื้อ
เออเดี๋ยววันนี้จะให้เจิดพาเข้าไปดูข้างใน
ครับผม
เจิดอาพาพาพี่ไปดูข้างในหน่อย
ครับผม
เนาะวันนี้มันก็มีพี่ๆคุณป้า คุณน้ากำลังจะมาอ่าขอหวยกันอยู่พอดีเลย
โอ้ยไม่ได้ขอเขาหรอกแล้วแต่ท่านจะให้
เฮ้ยขอเลข
ขอขอขอครับ
มา
เขามาจากกรุงเทพ
ขอเลข
อันนี้
เขาอยากมาเขามา
ท้ายหน่อยสองตัว
เอ่อสวัสดีครับ
ท่องเที่ยวศรีสะเกษ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เออ
สวัสดีครับ
ครับ
ศรีสะเกษมีตรงไหนที่น่าเที่ยวมั่ง
อันนี้พอดี อ๋อ นี่มาจากไหนกันครับ
คุณหารครับ
เลยครับ
คุณหาร
มาจากคุณหาร
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนี้เขามาจากนู่น
อ๋อ
มา
สกล
มาจากสกลหนูครับ
แล้วมาจากฝั่ง
สกลคนหนึ่ง
พาเขามาเที่ยวหน่อย
นู้น จากลาว
อ๋อ
ก็ได้มารู้จักวัดนี่หน่อย
โอ้ ให้เขามารู้จักวัดด้วย
ใช่ครับ
มาเที่ยว
ใช่ครับ
พอดีมีตะเคียนขึ้นใหม่ด้วย
อืม
เนาะก็เลยถือโอกาสมาแวะมาเยี่ยมที่เพื่อได้โชคได้ลาภครับ
เผื่อได้โชคได้ลาบได้ก้อยเนาะอืมก็ว่ากันไป
อ่ะเดี๋ยวผมจะขอติดตาม
เออ ขอต้มเปื่อยได้ไหม
พี่ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับต้มเปื่อยนั่นนะทำไมต้องเคี้ยวล่ะต้มเปื่อย
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเขาจะว่า ตะเคียนที่มาใหม่ๆอ่ะขึ้นใหม่ ๆเขาบอกว่าจะบอกหวยเนี่ยถูกบ่อย แล้วคนไกลเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าคนไกลมาเนี่ย คือส่วนมากเขาจะให้โชคกับคนทางไกล เพราะว่าเขาจะให้คนทางไกลกลับ
ใช่ไหมแสดงว่าเขาต้องได้สิบสองล้านนี่ใช่ไหม
ใช่เขาจะให้คนทางไกลนะกลับมาอีกรอบนะ
อย่าเพิ่งพูดครับพี่เออ
อย่าเพิ่งพูด
อ๋อเขาเขาเขาบอกกันอย่างนี้มา
เพราะว่าเดินทางมาไกลใช่ไหมเอออุตส่าห์มาไกลก็เลยต้องให้โชคลาภหน่อย
ใช่ใช่เหมือน เขาอยากให้เรามาอีกรอบนึงไงเขาก็เขาก็เลยต้องให้เราแล้วผมเคยเคยไปขอแถว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แถวไอ้ไข่วัดเจดีย์อะไรเงี้ย
ขอขอเป็นขอขอเป็นรางวัลข้างเคียงครับผม
ก็ต้องกลับไปอีก
รางวัลข้างเคียงก็ได้แล้วใช่ไหมโอเค อย่างนั้นก็ดีแล้ว
อะ
ถ้าวันข้างเคียงก็ดีแล้ว
ครับ อันนี้พี่เขาก็เดินทางมา
ครับ
กันหลายที่เนาะเฮ้ย
อันนี้เป็นทางที่รูปแป้ง
เป็นที่ลูกแป้ง
ครับ เดี๋ยวจะหาเลขให้ดูครับ
แล้วจืดนะหาเลขให้หน่อย
ครับผม
นะวันนี้จืดเด็กวัดจัดเลขให้เด็ดๆนะครับ เอาแบบสามตัวชัดๆนะจืด
อืม
ใครเจอแล้วบอกด้วยเด้อพี่เด้อ
พี่ครับ
ครับ
ถ้าเจอแล้วชี้บอกด้วย
เจอแล้วไม่ไม่ปิดบังครับ จะบอกทุกตัวเลยถ้าผมเจอ
เออบอก บอกให้หน่อยใครเจอแล้วเนี่ย
อืมถ้าเจอบอก
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
โอ้จืดคือเจอแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหันมาดู
เจอแล้วครับอืมเจอแล้วทีนี้
ฮะ
เป็นเป็นเลขห้าครับ
จืด เลขห้า
ห้า
มีพี่
อืม
ห้าสี่ครับ
มีสี่
ห้าแปดห้าแปด
โอ้ตรงนั้นมีสี่
แล้วเหมือนวันวันที่แล้วเราไป
อืม
ห้าสี่ครับ
ในห้าง
จืดบอกว่าห้าสี่ห้าแปด
อืม
ใช่บ่
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่นะ
อืม
จืดมันห้าเจ็ดด้วยจืด
เอาเอาละแต่พี่เด้อ
แต่สี่เนี่ยโอ้นี่ก็เจ็ด
นะ
นี่อ่าเจ็ดห้าสี่ก็แล้วแต่
อืมห้า
ไม่ผมมองตรงนี้ไงพี่
แล้วแต่
เขาเดินมาจาก
เออ
เดินทางมาจากสกลนครมาเอาโชคมาเอาลาบนี่
อืม มองตรงเนี้ย
เอาต่อมเมาก่อยเนาะ
อืม เอาเครื่องมาก้อยเลยต้มเปื่อย
เห็นมาจากสกลเหรอคะ
ให้ได้โชคได้ลาบไปก้อนใหญ่เลย
มาจากสกลสอง
เผื่อได้มีโอกาสมาอีก
ผัวเมียคู่นี้เขามาจากสกล
อืม
อืม
อ๋อเนี่ยพี่มาจากสกลเห็นหรือยังคะ
แต่ผมเนี่ยมาจากคุณหาร พาเข้ามา
พาเข้ามาเลย
พาเข้ามามาจากสกล
เฮ้ยจืดจืดจืดเห็นเลขอะไรจืดถามจืดก่อน
ครับ ห้าสี่ครับ
จืดบอกว่าเลขอะไรจืดบอกว่าห้าสี่
ห้าสี่ครับ ครับผม
นะอะถ้าไปชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะ เห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะ ตอนนี้จืดเห็นห้าสี่นะครับ ใช้ดวงจืดก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าก็ขอบคุณจืดนะวันเนี้ยนะครับโอ้ขอบคุณมาก
ผมครับ
ๆ เลยที่จืดพาเที่ยวพาดูนะ เดี๋ยววันหลังจะมาหาจืดใหม่อีก
ก็ห้า
ครับผม
เมียวานมองเพราะว่าแปดกับ
แมน
ไหนแม่
หาเนาะ
นี่
อ๋อที่เขาเขียนที่
ที่แดงๆอะ
อืม
เป็นสีหรือเป็นนี่ออก
เป็นเหมือนสีออกเลย
มันเลือดออกเลยเนาะ
อืม
เหมือนกับนี่ออก
เหมือนห้า
ที่แดงๆมันเกิดขึ้น
เลยอะ
ไม่ห้าก็แปด
จากอะไรนะ
เออเหมือนเป็นเลือดออกอะออมองไปเหมือนตาคนน่ะ
เขาบอกว่าเลขจะแม่นถ้าเห็นตัวแดงๆนี่ไงแดง
เออ ก็นั่นไงละแดงแดง
ไม่แต่ไม่มีไม่มีเป็นสีนะ แต่ว่าน่าจะเป็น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 นี่ออกมาจากจาก
ไม่มีเป็นสีแดง
ๆยางอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นยางมันออกมา
เออน่าจะออกจากยางอะ
ไม่ห้าก็แปดอะ
อืม
ถ้ามองตรงนี้ก็เป็นเก้า
อ๋อ
อืม
ไม่ห้าก็แปดถ้ามองอีกทีก็เป็นเก้า
เออ
เอา
สี่แปดเก้าห้าแปดเก้า
สี่แปดเก้าห้าแปดเก้าเอาลอตเตอรี่มาขายเลย
อืม
จับดึงเลยเร็วหืม
ห้าเก้าแปดมีไหม
อ่าคุณ
อ่านถามแล้วเว้ย
นี่นะครับ ก็ที่เห็นนะมันจะออกเหมือนแดงๆ เหมือนอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูลองพิจารณากันดูถึงด้านตัวเลขตรงนี้นะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ
มีอยู่ใบเดียว
ไปซื้อแล้ว
หกล้านครับหกล้าน
คนมาถูกเยอะไหมจุดวันนั้นฮะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ก็มีชุดธงชุดไทยมาเต็มมันนะ
ครับ
เอาสามชุดสี่ชุดสี่ชุดนะ ชุดไทยมีสี่ชุดมาถวาย
เอาขึ้นมาแล้ว
หืมมาถวายท่านนะครับตรงจุดนี้
ผมเพิ่งออกวันนี้ไงครับ เพิ่งออกเดินขายวันนี้ไงครับ ครับหนึ่งสองก็ยังอยู่เลยครบเลยครับ ใช่ครับ ปกติหนึ่งสองมันจะหมดเลยครับ วันแม่ไงครับ ครับผม ไม่อีบอีอยู่ไม่มีซองอะใบเดียวครับ แต่อยู่ในซองอะสองใบครับครับ นี่ครับเพราะว่าเลขเพิ่งออกวันนี้ไง
มาจากกระตุ้มเนื้อครับ
ก็จะเป็นตะเคียนที่นำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นรากนะครับ น่าจะเป็นรากอยู่สองต้น แล้วก็จะเป็นต้นที่เป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่นะครับ เป็นลักษณะนะครับที่เห็นนะครับ ก็เป็นเหมือน คือต้นใหญ่พอสมควร แล้วก็จะมีรากอยู่สองรากครับวันนี้นะครับ มีคนมาขอมีคนมาลูบแป้งนะครับ เยอะมากนะครับ มีคนมาลูบแป้งมาขอนะครับ เยอะมาก ก็เป็นตะเคียนที่ขึ้นใหม่ ๆ สด ๆ เลยครับ ก็เมื่อวันที่ 14 นะครับอ่าที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านแล้วก็มาได้เลขได้โชคได้ลาภจากที่นี่นะ แล้วก็ได้นำชุดไทยมาถวายนะครับ ได้นำชุดไทยมาถวาย ตอนนี้ก็ที่เห็นเนาะอ่ามีชุดไทยประมาณ 4 ชุดนะครับ มีประมาณ 4 ชุดนะครับ
เป็นรถขี่มากครับคนขี่มาจากสกลหาคนว่าพามาหาโชคหาลาภนะ
ก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะมาดูอยากจะมาชมนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ก็มาได้ที่วัดปราสาทยืงครับ ปราสาทยืงเหนือนะครับ ปราสาทยืงเหนือก็ลองมาดูด้วยตัวเองนะครับ มาสัมผัสด้วยตัวเองมาหาด้วยตัวเองก็ได้นะนะครับ เดี๋ยวเราไปถามดูพวกพี่ๆที่เขาเดินทางมานะเขาได้ตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับ ดูเลยได้เลขอะไรเดี๋ยวขอดูพี่ก่อน
สองสี่ครับสองสี่
ให้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
งวดที่ออกงวดที่มาเนี่ยสองสี่
นี่นะ อันนี้นี่ของพี่นะ เดี๋ยวหันไปดูเจ้าของก่อน
หาได้มาอีกงวดหน้าเนาะเออ
โอ้ย ได้ขอให้ได้มาอีกเด้อนี่นะครับ
ว่ากันไป เพิ่นให้โชคให้ลาบก็ต้องมาหาเพิ่น
สาธุนะครับถูกรางวัลใหญ่นะครับ
นี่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 
กลับไปกินยาก่อนเหรอ
เลขวังหนึ่งเนี่ย
อันนี้อันนี้นี่ของพี่ อันนี้เจ้าของเมื่อกี้จักเอามาหลายใบเลยเนี่ยแบ่งแบ่งจักกี่ใบเนี่ย
อืม แบ่งคนละสองคนละสองคนคุณหารใช่
โอ้แบ่งเท่าเท่ากัน แบ่งเท่าเท่ากัน
เพราะว่าศรีสะเกษถูกเยอะมากบ่อยมากรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
อืม
นี่ แล้วไอ้แปดเก้าเก้าแปดนี่เอามาจากไหน
เออตัวนี้นี้ไง เมื่อกี้อะใช่ห้า
ที่ดูเมื่อกี้ ที่ดูเมื่อกี้
ห้าแปดเก้าเก้าแปดก็ห้าไอ้นั่นไง
อ๋ออ่าอ่าอ่าขอบคุณคุณพี่มากครับ เดี๋ยวจะติดตามไปถึงคุณหารแล้วนะครับ เขามาเที่ยวนะครับ เขามาเที่ยวกันมาชมนะครับ มาชมตะเคียนที่นี่นะครับ แล้วก็มาเห็นตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคเนาะนำไปเสี่ยงโชค เผื่อว่าจะได้มีโชคมีลาภนะครับ ก็หลาย ๆ คนนะครับที่สนใจที่อยากจะมาเที่ยวมาชมที่นี่นะครับ ก็เชิญได้ที่วัดปราสาทยืงนะครับเหนือนะครับ ปราสาทยืงเหนือนะครับ
หลวงปู่มุม
หลวงปู่มุมเนาะมีองค์มีองค์ใหญ่เลยหลวงปู่มุมนะครับ แล้วก็บริเวณที่นี่มีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้าง
ก็
อะแนะนำหน่อยแนะนำวัดหน่อยฮะแนะนำวัดหน่อย
ก็ปราสาทครับ
มีปราสาท
ครับ มี
มีปราสาท
มีธาตุ
มี
ซากปราสาท
ธาตุปราสาท
แล้วก็
นี่ให้จืดพาไปดูปราสาทเก่า
จำนายครับ
อ่า
แก่
อะเดี๋ยวให้จืดพาไปดูดีกว่าวันนี้ มาแล้วได้โอกาสนะครับ โอ้โห นี่ผู้นำเที่ยวแบบ
สุดยอด
สุดยอดของวัดแล้ว อันดับหนึ่งแล้ววันนี้
รุ่นแรก รุ่นแรก
อ่ารุ่นแรกของวัดเลยเหรออะเดี๋ยวไปกัน
ตามหลังมาครับ
ตามหลังไปตึง
มุมครับธาตุใหญ่ครับ
เป็นเป็นองค์หลวงปู่มุม
เป็นองค์ ครับ
หลวงปู่มุม
เป็น พระธาตุหลวงปู่มุมเลยครับ
เป็นพระธาตุของท่านอยู่ข้างในเลยอ๋อก็หลายคนก็มากราบสักการะบูชาที่นี่
ครับ
แล้วส่วนมากที่เข้ามาแล้วเข้ามาที่ปู่มุมด้วยแล้วเข้ามาที่อะไรนั่นเนี่ย
นี่ครับตรงนี้ด้วย
อันนี้คืออะไร
ส่วนมากเขาจะมาที่นี่ครับ
ส่วนมากจะมาที่นี่
ครับ
มาทำอะไรที่นี่
เซียมซีครับ
มาเซียมซี มาเซียมซีขอตัวเลขที่นี่
ครับ
อ๋อ
วันหน้าต้องอยู่นะอย่าเพิ่งไปไสนะ
ครับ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 
เขาไม่ไปไหน
สองล้านสิมาหาอีกจะพาไปใส่
ครับครับ
จืดจืดนี่เขาไม่ไม่ไปไหนหรอกเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมเออนี่ก็ นี่จะเป็นที่
ที่
เขาเรียกอะไร
ที่สักการะที่ว่าเซียมซีครับ
ที่สักการะที่มาเซียมซี
ครับผม
ขอขออะไรบ้างที่นี่
ขอ ขอเนื้อคู่
ขอเนื้อคู่
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภ
ครับ
ขอลูก
ขอลูกด้วยครับ
ขอการงาน
ขอการงาน
เออขอที่ว่าจะสอบ
ครับ สอบสอบ
จะสอบครูจะสอบเข้าอะไรก็มาขอที่นี่ได้ทุกหมด
ได้หมดครับได้หมด
ได้หมด
หลวงปู่มุม
หลวงปู่มุม
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็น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 ธาตุเจดีย์เขาอัฐิเขาครับผม
อ๋อเป็น เป็นธาตุเจดีย์เป็นอัฐิ
ที่ว่าเราเรียนแบบมาจากพระธาตุพนมครับผม
อ๋อลอกเลียนแบบมาจากพระธาตุพนม
ครับ
อ๋อก็มีก็มามาตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่ด้วยเนาะ
ครับ
อะแต่ใหม่ๆ ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นตะเคียนที่นำขึ้นมาใหม่ๆสดๆเลยเนาะ
ครับ จากบ้านกันตุ่มเหนือครับ
โอ้จากบ้านใต้ตุ้มเนื้อ
ครับผม
โอ้โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้หลวงปู่มุมก่อนนะ
ครับผม
นะครับ อย่างเลย นี่ก็พี่เขาก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นหลวงปู่มุมใช่ไหม
ครับผม
เป็นอ่ารูป
ผมมาผมก็จะมาทำสะอาดอยู่ตรงนี้บ่อยๆครับ
อ๋อ จือก็จะมาทำความสะอาดที่นี่เป็นประจำ
บ่อยๆครับ ครับผม
บ่อยๆ
ครับผม
ก็ทุกวันนั่นแหละเนาะ
ต้นไม้ ครับผม
หลวงปู่มุมวัดปราสาทยืงนะครับหลวงปู่มุม
คือ ครับ เยอะเยอะครับ
ปราสาทยือ
ครับ เยอะนี่เป็นภาษาที่พูด
ยือยือเป็นภาษาที่พูด
ภาษาเยอะครับ
ภาษายือ
ครับครับเช่นครับให้ให้เขาออกเลย
อะ
เลขเดียวกันเลยสองสี่
เลขเดียว
เนี่ย
เอาได้เลขเดียวอีกนะ เอา
เลขกับซื้อเมื่อกี้
ที่ซื้อที่ซื้อเมื่อกี้น่ะ ซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้กับ
ได้เลขทะเบียนรถ
อืม
ไอ้เลขเซียมซีได้ตัวเดียวกันเลย
ผม
โอ้อันนี้ได้ตัวเดียวกันไหม
สิบเก้าครับ
อันนี้ได้เก้าเหมือนกันนะ ตัวเดียวกันนะแต่เก้าเก้าแปดกับสิบเก้างวดที่แล้วสิบเก้า
ครับผมงวดงวดน่า
เฮ็
เลย
จะเก้าสิบนะ
ดคลิปลง YouTube บ่คะ
เลย ครับผม โอเคนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe นำเด้อที่เห็นเอ่อนายเจ้านั่นแล้ว ครับผม เป็นรูปคล้ายนะครับ เป็นรูปปั้นคล้าย
คือกัมพูชาก็มาแล้วครับครั้งหนึ่งครับ
กัมพูชาก็มา
ครับ
เคยมาที่นี่
ครับ
อ่าเพื่อนบ้านเนาะประเทศเพื่อนบ้านก็มา
ประเทศเพื่อนบ้านครับ เดี๋ยวพนมเปญนะครับ
อืม แถวพนมเปญแถวอะไรก็มา อันนั้นเป็นเหรียญของท่านเนาะ
ครับ
โอ้เหรียญหลวงปู่เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าผมมีเหรียญของท่านหรือเปล่า อ่า ครบอายุอะไรแปดสิบเก้าปีใช่ไหมเออพี่คนเมื่อกี้เขาซื้อเลขแปดเก้าอะ อาจจะได้ของเขาจริงๆเนี่ยเออ เขียนหลวงปู่หมุนนะฮะหลวงปู่หมุมหลวงปู่หมุมนะครับ ไม่ใช่ปู่หมุมปู่หมุม
ที่ที่ที่เขมรเขาเขาจะมีเซนโดนตาใช่ไหม
แซนโดนตา ใช่
ใช่ แต่แต่ตรงนี้เขาจะทำบนข้าวสากอย่างเดียว
อ๋อทำบุญข้าวตาก
ข้าวสากครับผม
ข้าวสาก
คือเขาจะอ่านสลากครับ
อ๋อ
มันคล้ายๆกับเส้นกวนตาเลยว่า
เออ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 อะ
เขาจะมีอ้อยมีอะไรเหมือนกัน
ก็ นี่เขาก็ทำเป็นเหมือนนี่แล้วเนาะทุกวัน
ครับผม มันยังไม่ถึงนั่นมัน
นี่อะไร
นี่คือป้ายแผนที่แสดงสถานที่ท่องเที่ยวครับ
อ๋อ เป็นป้ายแสดงสถานที่ท่องเที่ยว
ที่สำคัญและ
อ่า ที่สำคัญของที่นี่
และกลุ่มอาชีพ
อืม หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับผม
อะก็จะมีหลักๆก็เป็นประมาณเนี้ยนะครับ มีแปดแห่งนะครับ
นี่ครับหลวงพ่อมุมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า หลวงพ่อมุมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้ อ่า คุณ
อ่าคุณคุณจืดครับผม
คุณอะไรนะ คุณจืดนะครับ <laughs> คุณจืดนะครับวันนี้นะครับ ก็พามาเที่ยวเอามีต้นไม้ล้มยังโชคดีนะฮะที่ต้นไม้ไม่ล้มทับ อันนี้เป็นจำลองใช่ไหมตรงนี้
ครับเป็นปราสาทจำลอง
อันนี้เป็นปราสาทจำลอง แต่ปราสาทจริงอยู่ข้างใน
ครับผม ข้างในนู้นครับ
ข้างในนู้นเลยเนาะ
เอ๊ะไม่มีใครไปทำเอาฟืนเลยเนาะพี่เนาะ
อืมตรงนี้เขาส่วนมากเขามาทำขออะไรบ้างเขามา
ก็เป็นก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับตรงนี้
เออเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่ากำลังถามว่าที่เขามาขอหรือเขามาบนบานอะไรตรงจุดนี้บ้าง
แล้วแต่เขาจะมาครับ
อืมแล้วแต่เขาจะมาขอบนบานสารกล่าว
ครับ
ของที่นี่เนาะก็จะเป็นปราสาทโบราณนะ
ผม
เป็นปราสาทโบราณ แต่ก็มองไปนะครับในการที่มองก็น่าจะเหลือชิ้นส่วนที่เห็นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นอ่าเหมือนกับ
นี่ครับพี่เลขครับ
หินแกะ แกะสลัก อะไรนะ
สองสองศูนย์แปดศูนย์เก้า
อ๋อ เลขสองสองอ้าวเมื่อกี้ใครเซียมซีได้สองสองเขาเซียมซีเมื่อกี้ได้เสียงสองศูนย์แปดศูนย์เก้าสองสองศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับเซียมซีเมื่อกี้ได้สองสองเนี่ยก็จะเป็นบริเวณของตรงนี้ก็ไม่กว้างเนาะ
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะ
ปราสาทครับ
ปราสาท
นี่คือปราสาทไงปราสาท
มันจะเป็น มันจะมีโจรมาถล่มเอาทองเอาอะไรครับ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้
เคยมีมีโจรมาถล่ม
ครับผม
เคยเป็นปราสาทแบบใหญ่โตอยู่
เหมือนเหมือนเชื่อว่ามี
ครับผม
ทีนี้
ทองใช่ไหม
อืม
ครับผม
แล้วก็เลยโจรก็เลยจะเข้ามาพยายามที่จะเอาทองข้างในออกไป
ครับ
อืม ก็เป็นข้างใน เหมือนว่า
ครับผม
ก็เลย
ตอนนี้เนี่ย
มันเลยเป็นเป็นเป็นสภาพแบบนี้ครับ
เป็นสภาพแบบนี้
อ๋อ
แต่ผมเกิดไม่ทันหรอกแต่ว่าคนคน
คน
คน
คนเฒ่าคนแก่เล่าให้
เฒ่าคนแก่เขาเล่าให้
คนเฒ่า
ฟัง
เล่าให้ฟังครับผม
ฟัง
ปราสาท
ปราสาทก็สวยงามอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่มันจะพัง
แต่นี่ก็คือยังเหลือให้เห็น
ใช่ครับ
ยังเหลือให้เห็นอยู่เนาะ
แค่นี้ครับ
นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจืดก็ขอบคุณคุณจืดนะครับ
ครับผม
ที่พาเที่ยวพาดูนะนะครับขอบคุณเป็นไกด์ของวัดนะครับ
ไกด์ไกด์ของวัด
วันนี้เขาบอกว่าห้ามเรียกเขาเด็กวัดนะเพราะเขาเป็นคนในบริเวณนี้ เขาเป็นเอ่อคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนในพื้นที่พอดีเขามาอยู่วัดเป็นประจำก็อาจจะเจอเขาบ่อยครั้งนะ
บางครั้งบางครั้งก็ไม่เจอ
บางครั้งก็ไม่เจอนะ เพราะว่าไปเล่นบอลนะเดี๋ยวแป๊บก็จะเป็นลักษณะปราสาทจืดปราสาทจืดสร้างขึ้นในเอ่อนะครับ ตามนี้นะครับเมื่อ
แต่ก็มีแต่ก็มีเพื่อนเป็นทีมชาตินะพี่ ทีมชาติฟุตบอล
อืม
สุพนัทเหมือนตาครับ
อันนี้เป็นบ้านยือเขาเขาเขาสร้างไว้ทำอะไร
เขาสร้างเอาไว้แข่งกับอะไรนะดอก ดอกลำดวนบานนะครับ
อ๋อ เป็น เป็นแค่บ้านพักเฉยๆใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็เป็นบ้านที่โชว์
ตรงนี้เป็นที่ว่า สมัยก่อนก็ว่าเขาไม่ได้ใช้ไมค์ครับเพราะว่าถ้าเขาจะมาประชุมเขาจะตีป๊อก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 
นะเออ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็อาจจะลองทำดูเหมือนถ้าจืดเป็นผู้ใหญ่บ้านนะจืดจะทำยังไงเวลาเลี้ยงลูกเรียกเรียกเรียกลูกบ้าน
ครับ
ว้า <laughs> อ่าแล้วก็ขอโอ้มีความสุขก็จืดดีวันนี้นะครับ